สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ ร้องวันละเพลงเก่งไม่รู้ตัวกับครู Micky นะคะ เป็นไงบ้างเมื่อวานนี้ เราฝึกการหายใจในการร้องเพลงไปแล้ว หายใจยังไงจำได้ไหมคะ อ่า หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบใช่ไหมหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ วันนี้เราจะมาเพิ่มเทคนิคอีกนิดนึง ที่ทำให้เราร้องเพลงแล้วเสียงมันจะดังขึ้น กังวานขึ้นโดยที่เราไม่ต้องตะเบงที่คอมาก โอเค ให้เราหลังตรงเวลาเราจะยืนหรือจะนั่งร้องเพลงก็ตามนะคะให้เราหลังตรง หลัง หลังตรงและไหล่กว้าง อย่างนี้หลังตรงและไหล่กว้าง พอเราทำท่านี้ปั๊บสังเกตว่าเวลาเราหายใจเข้าปั๊บ มันจะลงไปในท้องอัตโนมัติเลยลองทำดูนะอ่าหลังตรงไหล่กว้างดูนะคะนั่งลงนะทำหลังตรงไหล่กว้างแล้วก็หายใจเข้าซิ หายใจออก ไหมหายใจเข้า หายใจออก นะมันจะลงไปที่ท้องอัตโนมัติเลย โอเคค่ะวันนี้เราจะมาบวกกันระหว่าง การหายใจเข้า ท้องป่องกับหายใจออกท้องแฟบและหลังตรงไหล่กว้าง ในการร้องเพลงเก็บลมให้อยู่ในจังหวะของเพลง แล้วก็ร้อง หายใจเข้าแล้วก็ร้อง นะอยู่ในเพลงสบายๆนะคะครูยังเลือกเพลงช้า ค่อนข้างช้าเพื่อให้เราเก็บเก็บลมได้หายใจได้ง่ายขึ้น แต่เป็นเพลงสากลนะคะวันนี้ครูเลือกเพลง The End of the World ของ The Carpenters นะคะ โอเคค่ะมาร้องด้วยกันเลยนะคะ The End of the World โอเค อย่าลืมหลังตรงไหล่กว้างนะคะเก็บลมก่อนร้องด้วย Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore. Why do the birds go on singing? Why do the stars glow above?
Don't they know it's the end of the world? It ended when I lost your love. I wake up in the morning and I wonder why everything is same as it was. I can't understand, no, I can't understand how life goes on the way it does. Why does my heart go on beating? Why do these eyes of mine cry? Don't they know it's the end of the world? It ended when you said goodbye. Why does my heart go on beating, beating? Why do these eyes of mine cry? Don't they know it's the end of the world? It's ended when you say goodbye. เป็นไงบ้างคะ ร้องเพลงจบไปแล้ว รู้สึกไหมว่าถ้าเราหลังตรงไหล่กว้าง เราจะเก็บลมได้มากขึ้นไหม เสียงเราจะก้องขึ้นไหม ลองสังเกตเสียงตัวเองดูนะคะ อ่า แล้วก็ใครอยากจะร้องเพลงอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ เดี๋ยวครูจะจัดคิวให้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ เราจะได้มาร้องเพลงด้วยกันทุกวันวันละเพลง แล้วเราก็จะเก่งไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ครูเลือกเพลง ครูเลือกเพลง The End of the World ของ The Carpenter นะคะ ครูเลือกเพลง The End of the World ของ The Carpenter นะคะ The Carpenters The Carpenters ครูเลือกเพลง The End of the World ของ The Carpenters นะคะ ตื่นเต้น